สวัสดีครับ วันนี้ จะมาดูหุ้นไม่เต็มบาทนะครับอีกชุดหนึ่งนะครับเอ่อในนี้มี ชลบุรีคอนกรีตนะ ดูรายสัปดาห์นะครับ เนี่ยสัปดาห์มันเกิดติ่งตรงนี้มันต่ำมาตรงนี้นะครับหกสิบสี่ตังค์เนี่ยหลุดที่เล่นรายสัปดาห์ก็ต้องหนีไปก่อนเลย คราวนี้มันหลุดไปตรงนี้แล้วเนี่ย อืม แล้ว อาร์ เอส ไอ ก็ต่ำกว่าห้าสิบด้วยดูไม่ดีนะ แล้ว volume profile เนี่ย ห้าสิบสามพอดีเลยเนี่ยสังเกตไหมครับ volume profile มันจะไปอยู่ตรง ติ่งนี้พอดีเลย แนวรับเนี่ยลดขอบของ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมว่าแนวรับเนี่ยน่าจะเป็นแนวรับที่แข็งแกร่งครับ ถ้าถามมาดูรายวันย้อนกลับมานะมันเข้าเขตตอนนี้รายวันคุณดูนะครับถ้าเฉพาะเอาแค่นี้ มันหลุด volume profile ลงมาแล้วนะตรงนี้อาจจะลงแรงได้เลยนะครับ ดูไม่ค่อยดีนะครับ สังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าย้อนมาดูรายสัปดาห์ volume profile ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะตรงนี้ มันจะมีสูงสูงอยู่ตรงตั้งแต่ หกสิบสองขึ้นไปเนี่ย volume จะหนาเลยมีคนซื้อคือราคาที่คนซื้อครับ แถวๆนี้ก็จะมีติ่งตรงนี้ก็จะเป็นแนวต้านธรรมชาติสี่สิบเจ็ดนี่ผมว่า น่าจะมีคนรับเยอะนะเพราะตรงนี้มีคนซื้อขายกันเยอะ อันนี้ดูไม่ดีแล้วนะครับระวังไว้นี่มีคนถามมา อืมเป็นผมผม ผม ยังไม่เข้าไป ตะลุยกับมันนะดูทรงอย่างเงี้ย ถ้าเขาตบมาทีเดียวเนี่ยร่วงยาวเลยนะครับแต่ โอกาสขึ้นไปได้ไหมก็ก็เป็นไปได้เพราะเจ้าเขา เจ้ามือเขา ขึ้นชื่อ เขาระดับเซียนน่ะเซียนเหยียบเมฆเขาจะทำอะไรอย่างมันก็มี story ออกโผล่มาเองอะแต่เพียงแต่ว่า สภาพตลาดมันก็ไม่เอื้อด้วยนะผมว่า รอดูไปก่อนนะฮะหลุดสามสองให้หนีนะครับแต่ถ้าทะลุ high เหรอ ปกติผมชอบเล่นทะลุ high อย่างเงี้ยแต่ถ้าถ้าทรงอย่างเงี้ยนะ รายสัปดาห์ถ้าทะลุ high ที่สี่สิบอะ รายสัปดาห์มัน overbought เยอะแล้วนะมันก็ แต่หุ้นปั่นมันก็ไปได้เรื่อยๆนะไอซ์ไอ ผมว่า อืม ไม่รู้สิเป็น ความกลัวมั้งกลัวเจ้ามั้งก็เลย ผมว่าอย่าไปเล่นเลยนะรอให้มันมีสัญญาณที่ชัดเจนกว่านี้ดีกว่านะแล้วคุณดู volume profile ก่อนนะ ตรงเนี้ยสิบเก้าตังค์มีเยอะแล้วเขาก็ไปทำตรงนี้อีก เราก็ไม่รู้นะว่ามันถ้ามันลากไปตรงเนี้ย ตรงนี้ก็จะเป็นวนแนวต้านที่แข็งแกร่งมากหกสิบสามตังค์แต่ไม่ต้องพูดถึงหรอกตั้งเท่าหนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หยุดไว้ก่อนนะฮะอย่างผมว่าถามว่าน่าเล่นไหมผมเป็นผม ผมกลัวเจ้าเจ้าของเขาโหด อ่าแล้วทุนมันก็ตัวเล็กด้วยเราดู CIMBT แล้วกัน เนี่ยลงมากี่แท่งกันเนี่ยครับดูนะครับแดงหนึ่งสองสามสี่แปดแท่งสองเดือนเต็มๆนะครับแดงมาตลอดเลยรายสัปดาห์นะ แต่ถ้ารายวันก็มีสลับบ้างเขียวบ้างแดงบ้างแต่ตัวใหญ่จะแดง ถามว่าหลุดตรงนี้ไปเลยนะครับ แปดสิบเจ็ด แค่นี้ แล้วคุณดูนะครับ หลุดตรงนี้ไปนะครับ เอาคุณดูรายวีก็ได้ หลุด หลุดสมมติหลุดโลนี่นะครับ วอลุ่มไม่ค่อยมีนะ มันจะมีทีนึงตรงนี้นะครับ ผมว่าอาจจะวิ่งยาวไปนะ แต่จริงๆตรงนี้ก็จะเป็น เป็นแนวรับธรรมชาตินะฮะ เจ็ดสิบสาม ตังค์ โลเนี่ย ผมว่าตัวนี้ก็ไม่ดีนะ ไม่ชอบอะ ESTAR เออ รูปร่างมันจะคล้ายๆกันหมดเลยนะครับ เนี่ย อืม คุณสังเกตไหม มองแวบแรกเห็นอะไรไหมครับ แนวรับอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ห้าสิบสอง นะ ห้าสิบสอง ห้าสิบเอ็ด แต่คุณดูนะ วอลุ่มไม่มีนะครับ ไอ้คนที่มาซื้อเนี่ย คือตรงนี้ไม่ค่อยมีเลยราคาเนี่ย น้อยมาก โอ้โห ถ้าหลุดนี่ผมว่า ยิ่งกว่าตัวอื่นเลยนะครับ มันอาจจะไหลลงมาด้วยรุนแรงมหาศาลเลย คุณดู CIMBT มันยังมีติ่งนี้นึกออกไหมฮะ NMG หลุดมามันก็ยังมีติ่งนี้ CCP ติ่งนี้ ตรงนี้หลุดมาเนี่ย แล้วก็จะมีติ่งนี้นิดนึง แต่ ESTAR มันไม่มีแล้ว มันไม่มีติ่ง นี่เอาไงเนี่ย โอ้ย เนี่ยครับ มันไม่มีติ่งเลยเนี่ย ผมว่า ถ้าเขาจะเอาลงนี่ไหลยาวเลยนะ เพราะมันจะไม่มีคนรับ โอ้ อยากให้ดูตรงนี้แล้วกันนะครับ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ตังค์เนี่ย มาดู CGD อ่า CGD นี่ดูมันก่อนนะครับ เนี่ย อ่า สี่สิบ ตังค์ประมาณ สามสิบแปด ตังค์ สี่สิบ ตังค์เป็น จุด all time low ของเขานะครับ ประมาณนี้นะ อาจจะผิดพลาดนิดหน่อย ประมาณ สามสิบแปด สี่สิบ ตังค์เนี่ย สามสิบเก้า ตังค์ ตอนนี้เขาอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด ถ้าคุณคิดว่าหุ้นนี้มันดีนะ คุณซื้อที่ ห้าสิบเอ็ด อ่ะ เหมือนกับคุณได้ ได้อะไร เหมือนได้บริษัทเขาอะ ถูกกว่าเจ้าของ คือจริงๆเจ้าของอะไม่ต้องห่วงหรอก เขาไม่มีต้นทุนหรอก บริษัททุกตัว ต้นทุนเขาเป็นศูนย์ อย่าไปบอกเลยว่าต้นทุนเท่าไหร่ ไม่ต้องหานะฮะ เป็นศูนย์นั่นแหละ เวลาเขาเอาเข้ามาเนี่ย เขาก็ได้รับเยอะแยะแยะอะไร เนี่ย แต่ถ้าพูดถึงว่า คุณจะได้ราคาที่ถูกที่สุดในประวัติศาสตร์ของบริษัทนี้ แต่มันก็ต้องแลกมาด้วยนะ ว่ามันถ้าบริษัทมันดีจริง มันคงไม่ได้ลงมาขนาดนี้นึกออกไหมครับ มันมาจาก สามบาทห้าสิบ ลงมาเหลือ ห้าสิบ ตังค์อย่างเงี้ย เจ็ดเท่า ก็ อย่างที่ผมบอกประจำนะครับว่ามัน มันดีตรงเนี้ย มันเนี่ย ที่มันเกิดเหมือน convergence นะ สัญญาขัดแย้งเนี่ย แค่นี้เองมันไม่มีอะไรนะ ราคา volume profile มันอยู่ต่ำๆ แล้วดูราย week นะ week ก็เหมือนจะเกิดเนี่ย convergence นะ สัญญาขัดแย้ง แต่มันยังไม่ใช่นะ ผมว่ามันยัง week เนี่ยยังไม่ชัวร์นะ เออ ผมว่าตัวนี้ก็ไม่ ไม่ได้สวยอย่างยิ่ง เพียงแต่ว่า มันมีจุดน่าสนใจคือราคามันต่ำ เกือบจะ all time low ได้ราคาต่ำมาก ถ้าคุณคิดว่าคุณจะซื้อแล้วมันจะพลิกฟื้นกลับไปอย่างเงี้ย มันก็ ก็ได้นะ แต่อันนี้เราไม่รู้ฮะ รอให้มันสัญญาณมันเกิด divergence ไอ้ convergence ดีชัวร์ๆแล้วค่อยเข้าไปเล่นก็ได้นะ อ่ามาดู META อย่างเงี้ยก็กราฟสวยไหมก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สวยก็แต่ก็สวยก็ CGD นะ เนี่ยขึ้นไปวันนั้นวันเดียวที่ Facebook ประกาศใช่ไหม <laughs> ไม่รู้เกี่ยวกันป่ะนะ volume มามหาศาลลากกระจายแล้วก็ร่วงมาเหมือนเดิมนะอย่างเงี้ยทรงอย่างงี้ก็ไม่ไม่เอานะอย่าให้หลุดตรงนี้นะครับสี่สิบเก้า สี่สิบเก้าก็เลิกโลเก่าเนี่ยจริงๆถ้าเป็นรายวันนะครับหลุดตรงนี้นะห้าสิบแปดนะครับ แต่ถ้าเป็นรายสัปดาห์หลุดสี่สิบเก้ามันคนละ time frame กันนะครับถ้าคุณใช้สัปดาห์ซื้อคุณก็ต้องใช้สัปดาห์ขายคุณใช้วันซื้อวันขาย เออ PF โอ้ยก็ sideway ยาวนานเหลือเกินในกรอบ PF จริงๆเขามีข่าวเขาก็ขึ้นกันหมดนะ PF ไม่ขึ้นเออแปลกดีนะ สุภาลัยอะไรเงี้ยก็ขึ้นปีชานี่วิ่งกระจายเลยนะวิ่งขึ้นวันหนึ่งวันหนึ่งลบกระจายเหมือนกัน แต่มันก็ยังดีนะดีกว่าไอ้ตัวอย่างนี้มันไม่รู้เขารออะไร แต่ก่อนผมเคยเล่นนะบาทกว่าๆจำไม่ได้แล้วบาทแปดสิบถึงว่าเดี๋ยวขอเช็คดูดีครับนานน่าละ โอ้ไม่ใช่แล้วมั้งบาทแปดสิบ หนึ่งห้าเหรอไม่ไม่ถึงบาทแปดสิบเนี่ยแสดงว่าจำผิด อาจจะแถวเนี่ยบาทสามสิบสี่สิบมั้งจำไม่ได้ละ มันไม่เคยถึงบาทแปดสิบหรือมันเพิ่มทุนอ้าวเคยถึงไม่ใช่หรอกผมไม่ได้เล่นตั้งแต่เริ่มเข้าสองบาท ผมจำไม่ได้ละหลายปีแล้วล่ะสี่ห้าปีก็เล่นแถวเนี้ยมั้ง บาทสี่สิบห้าสิบสามสิบอะไรมั้ง รายสัปดาห์ก็โอเคนะเหมือนจะกลับตัวแต่ เนี่ยมันถามว่าถ้าจะน่าเล่นไหม ไม่รู้ดิเราเราเราซื้อเราก็ต้องไปเสี่ยงอะรอ รอให้มันเบรกตรงนี้ไปแล้วค่อยไปดูกันดีกว่านะสี่สิบเก้าตังค์เงี้ยแล้วค่อยมาดูอีกทีนะครับ ทางนี้ซื้อไปไม่รู้จะรอถึงเมื่อไหร่นะเขาก็อยู่ในกรอบนี้มานานแล้วถ้ารายวันนี่สองเดือนเต็มๆนะครับ แต่ถ้าเป็นรายวีคนี่ กรอบก็กว้างหน่อยนะก็อยู่มานานแล้วเนี่ย ผมว่า รอมันเบรกมีสัญญาณชัดเจนแล้วค่อยเข้าไปเล่นนะอ่าตัวนี้ก็โอเคนะ PPPM คุณดูนะครับรายสัปดาห์เนี่ยผมว่าใช้ได้เลยนะครับเพียงแต่ว่าไส้มันก็ยาวนิดนึงนะขึ้นสูงสุดถึงเจ็ดสิบหกตอนนี้หกสิบสี่ สิบสองตังค์นี่เยอะนะ สิบสองตังค์สิบสอง สิบสี่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะส่วนต่าง แต่ถ้าเป็นรายวันน่ะดูแล้วไม่ค่อยดีนะนี่สังเกตไหมครับผมขยายให้ดูมันเกิดติ่งตรงนี้มาแล้วเนี่ย มาตรงแนวรับพอดีนะครับหกสิบเอ็ดเนี่ย ผมว่าถ้าหลุดไปนี่แย่นะสี่สิบเก้าเจอกันเลยนะครับ เอ่อ สี่สิบเก้ากับสี่สิบห้าเนี่ย ผมว่า รายสัปดาห์มันดูใช้ได้แต่ไส้ยาวแต่รายวันนี่ ดูไม่ได้นะดูไม่ดีเลย เดี๋ยวขอ เปลี่ยนหนึ่งร้อยยี่สิบไปซะยังจริงๆหนึ่งร้อยยี่สิบ นี่ร้อยยี่สิบเกิด divergence เหมือนกันนะ เออร้อยยี่สิบก็ไม่ได้มีอะไร ถ้าคุณตี trend line อย่างเงี้ย เนี่ยหลุดคุณก็เลิกแค่นั้นเองไม่มีอะไรอ่ะตอนนี้มันแต่มันหลุดติ่งมาแล้วผมจริงๆผมไม่ค่อยชอบอะไรนะอันนี้อาจจะตีเบี้ยวนิดนึง อ่าประมาณนี้แล้วกันถือว่าอืม ตรงนี้แล้วกันนะครับตอนนี้มันมาสัมผัสมันก็เด้งขึ้นไปโอเคนะถ้าหลุด trend line คุณก็หนี มาดู XPG อ่ะ XPG ถามว่าส่งมันก็โอเคนะ เพียงแต่ว่าข้อเสียอย่างเดียวคือมันขึ้นมาเยอะแค่นั้นเองไม่มีอะไรมากเลย เนี่ยสองบาทเจ็ดสิบหกอ่ะเป็นลายเอ่อลาย week เนี่ยเป็นแนวต้านไอ้แนวรับ ที่ยิ่งใหญ่ ถ้าหลุด แย่ อันนี้เราไม่รู้นะมันจะหลุดไม่หลุดแต่ตอนนี้ เอ่อ เนี่ยมันเกิด divergence เห็นไหมครับหนึ่งครั้ง ตรงนี้ก็เกิดนะ ตรงนี้กับตรงนี้เกิดหนึ่งครั้งนะครับแล้วตรงนี้มาอีกสองครั้ง เกิดทั้งหมด สองครั้งสามช่วงเวลาตรงนี้ไม่ได้เกิดเนี่ย มันก็ดูไม่ดีแล้วเนี่ยเกิดมาสามครั้งวีคเนี่ยจริงๆผมอยากให้ ใจจริงมันลงมาอย่างนี้เลยนะสองบาท มาตั้งฐานอย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ยมันค่อยน่าจะลุ้นกันหน่อยนะเอาลงมันหนักๆเลยครับเอาให้เซียนที่เขามาซื้อกันเนี่ยเอาให้ขาดทุนไปเลย เนี่ยหรือไม่ก็ลงมาเงี้ย volume profile ตรงเนี้ยบาทห้าสิบหกเงี้ย เออลงมาเนี่ยผมว่า ผมจะเข้าไปตะลุมบอลกับเขาด้วยเนี่ย แต่พอลงมา เชื่อไหมครับถ้าลงมาอย่างเงี้ยก็คือครึ่งหนึ่งเนี่ยจากสามบาทลงมาบาทห้าหก ทุกคนก็จะด่าไงโอ้ยหุ้นอะไรอย่างเงี้ยจริงๆไม่ต้องไปด่าเขานะครับ มัน ยังไง ตลาดหุ้นมันไม่ใช่ องค์กร เอ็น จี โอ อ่ะไม่ได้แบบมัน ไม่ได้แสวงหาเขาคือตลาดหุ้นนี่แสวงหากำไรอย่างเดียวไม่ได้เป็นมูลนิธิ คือถ้าเราเล่นผิดเราก็ต้องไปโทษเขามันผิดที่ตัวเรานึกออกไหมครับอืมเป็นความอย่างคุณคีย์ผิดอย่างเงี้ยบางที พิมพ์ วอลุ่มเพิ่มขึ้นน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยซื้อต้องการจะซื้อสักหมื่นหุ้นแต่คุณไปซื้อแสนหุ้นอย่างเงี้ยมันก็เป็นความผิดของตัวคุณเองนึกออกไหมเวลาคุณจะซื้อมันก็เป็นการวิเคราะห์ของตัวคุณเอง จริงๆก็ไม่ต้องไปโทษเขาหรอกโทษตัวเองอ่ะคุณก็พยายามไปปรับปรุงเทคนิคหรือพื้นฐานให้มันดีขึ้นเท่านั้นเองไม่มีอะไร รายสัปดาห์มันก็ก็โอเคนะอย่าให้หลุดตรงนี้นะสองเจ็ดหกเนี่ยรายวัน มันอยู่ใต้น้ำอยู่จริงๆเราไม่ไม่ จะถามจะเด้งไหมเนี่ย ถ้าสามสามสองเนี่ย ถ้าคุณจะเล่น day trade นะผมแนะนำสามสามสามสองสี่สามสองสองสี่ เนี่ยแล้วคุณก็ วิ่งขึ้นไปเลย เล่นขึ้นไปอาจจะไปกรอบบนเนี่ย สามห้าสองประมาณนี้อาจจะถึงนะครับแต่ให้ผ่านก่อนนะแล้วมันมาพร้อม volume เนี่ยผมว่า มันเป็นแบบ day trade สองวันสามวันอะไรก็ได้ มาดู เซเว่น Up เนี่ยโอ้ตอนนี้แย่แล้วนะครับ อืม เนี่ยที่ผมบอกว่าอย่าห้ามหลุด มันหลุดแล้วนะครับเนี่ย อ๋อยังไม่หลุดโชคดี เดี๋ยวขอขยายด้วยครับ อ๋อหนึ่งสี่ศูนย์อ่ะยังไม่หลุดนะครับ โอ้ถ้าหลุดนี่ ดูไม่จืดจริงๆกราฟรายวีคนี่ชักจะไม่สวยนะ มี volume มาแค่สองอาทิตย์ที่แล้ว อย่างนี้พักไว้ก่อนนะอันนี้ รอให้มันลงหนักๆอืม รอให้มันลงแบบเยอะๆแล้ว volume มาเยอะๆอย่างนั้นนะคุณสังเกตไหมมันจะมีจุดสังเกตอย่างหุ้นที่ลงมาเยอะๆแต่เซเว่นยังไม่ได้ลงนะครับหุ้นที่อย่างเช่น เอส ที เอ นะครับ ที ที เอ เนี่ยคุณจำไว้เลยนะครับลงมาขนาดนี้แล้วแล้ววันใดวันหนึ่ง มี volume มหาศาลมาแล้วแดงใหญ่ อย่างนั้นน่ะเป็นจุดซื้อนะครับ เป็นจุดที่ไม่ต้องกลัวเลยเพราะมันลงมานานมากแล้วทุก indicator มันบอกว่า มัน เป็น oversold เงี้ย เพียงแต่ว่ามันเรายังหาจุดกลับตัวไม่ได้มันยังไม่ได้เกิด double bottom ไม่ได้เกิดอะไรเงี้ย แต่วันใดวันหนึ่งนะมัน volume มามหาศาลมากกว่าตัวมันเองอะเทียบตัวมันเองแล้ว แล้ว แล้วก็ราคาลงเยอะด้วย วันนั้นน่ะจะเป็นจุดที่เข้าซื้อนะทางเทคนิคนะ เพราะมันไม่มีเหตุผลอะไรนะครับที่ลงมาขนาด สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณจะมาทุบ โดยให้ลงไปอีกอ่ะนึกออกไหมครับนอกจากพื้นฐานเขาเปลี่ยน นอกจากมีบริษัทอะไรเขามีคนเขารู้ข้อมูลภายในว่าโอ้โหมันจะเกิดอะไรขึ้นแย่มากๆอะไรอย่างเงี้ยมันอีกกรณีหนึ่งนะแต่ถ้าเป็นทางเพียวเทคนิคเราไม่เราไม่ได้รู้ข่าวไง นี่น่าซื้อนะกรณีที่ลงเยอะ ที ที เอ ไปดูนะครับกราฟลงมา ครึ่งหนึ่งแล้วมั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว กับ เอส ที เอ อย่างเงี้ย เอส ที เอ เหมือนจะทำ double bottom นะนะแต่ก็ทำไม่ได้นะฮะโดนทุบลงมาอีก อันนี้ก็ข้ามไปก่อนนะอยู่ sideway ยาวนานก็มีติ่งขึ้นมานิดนึง เออ แต่ยูเนี่ยเวลาเจ้าเขาลากเขาลากมันนะสังเกตไหม เนี่ยลากกระจายเลยเขาลากนะครับ แต่ตอนนี้มัน ยังบอกไม่ได้เหมือนซูเปอร์แต่ซูเปอร์มัน sideway มายาวนานเป็นปีๆนะปีสองปีแต่ยูนี่เพิ่ง sideway มาได้แค่เดือนสองเดือนเดือนเดียว เอ่อตอนนี้ถ้าถามว่าเล่นไหมผมว่า ไปซื้อตัวอื่นดีกว่ามั้งไม่รู้สิครับ อย่างเคอรี่เนี่ยเดี๋ยวผมจะดูว่ามัน ใช้ time frame สั้นลงว่ามันจะพร้อมจะกลับตัวอย่างเงี้ยผมว่ามันอาจจะไปดูเคอรี่อย่างเงี้ยดีกว่านะเพราะมันลงมาเยอะ แต่ผมไม่รู้นะลงเพราะอะไรนะเคอรี่เนี่ย คงมีข่าวนะมันไม่ได้ไม่ได้อ่านแต่ผมสังเกตนะผมใช้ Shopee เนี่ย เอ่อผมซื้อพวกต้นไม้ซื้อเมล็ดพันธุ์อะไรเงี้ย ช่วง เดือนที่ผ่านมาซื้อไปเยอะเลยนะครับหลายครั้ง แล้วแต่ก่อนมันจะมีเคอรี่เป็นคนส่งใช่ไหม แต่ตอนหลังเนี่ย ผมว่าสิบครั้งหลังสิบห้าครั้งหลังเนี่ยไม่มีเลยนะ เป็น เจ แอนด์ ที ผมว่ามันมาอย่างไงเนี่ยแต่ก่อนมันเคอรี่มันคลองไม่เหรอของ Shopee อย่างเงี้ยผมชอบซื้อ Shopee นะผมไม่ชอบซื้อ Lazada เนี่ยซื้อ ต้นไม้ซื้ออะไรอย่างเงี้ยผมว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยจะเป็น เจ แอนด์ ที แล้วจะมี Shopee Express ไหมหรือ Shopee อะไรทักอย่างของเขาอะแค่นั้นเองอันนี้จะไม่รู้นะเป็นสาเหตุหรือเปล่าที่ อาจจะเป็นส่วนหนึ่งมั้ง คือเขาเขี่ย เคอรี่ออกไปป่ะ เพราะ volume วันหนึ่งนี่หลายแสนนะครับของของ Shopee เนี่ย เกินผมว่าน่าจะหลายแสนออเดอร์เลยนะ อันนี้ไม่รู้นะ ลองดูแล้วกันอันนี้ยังผมถ้าถามว่ายังผมว่ารอก่อน โอเคโชคดีในการลงทุนนะเนี่ยอันนี้ วันนี้ตัวไหนสวยเหรอ เดี๋ยวนึกก่อน มีตัวไหนสวยไหมมีไม่มีสักตัวเลยนะ คือมันรอหมดเลยนะ CIMBT ESTAR ESTAR เนี่ยโอ้ย ติดตรงนี้ท่านเองใน volume profile นะ CGD โอ้ ชุดนี้ดูดูไม่จืดเลยนะครับ เออ PF ก็ก็โอเคนะแต่ต้องรอเนี่ยมีมีอ๋อตัวนี้ไง พี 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 ก็ยังโอเคอยู่นะผมว่าตัวนี้ก็หลุดไปก็เลิก XPG ก็โอเคนะเพียงแต่ว่า ติดตรงนี้ขึ้นมาเยอะผมว่าต่อรองราคามาหน่อยแล้วกันถ้าคุณจะเล่นเนี่ย หรือถ้ามันมี volume มาแล้วมันมันกระชากเลยเนี่ยสามสองสี่คุณก็อาจจะเล่นตามได้นะ เหมือนกับคุณไปตลาดสดนะ เออเวลาไปเขาก็ต่อทุกทีนะลดหน่อยดีคะอะไรเงี้ย <laughs> เราก็ต่อเขาเหมือนหุ้นเหมือนกันนะถ้าเราอยากได้มากๆก็ไม่เป็นไรก็ซื้อไปแต่สมมติว่าถ้าเรารอได้ เราก็ต่อมันหน่อยตั้งราคาที่มันต่ำๆหน่อยให้มันลงมาถึงเพราะหุ้นมันมีเป็นพันตัว เราไม่ซื้อตัวนี้เราไม่ซื้อตัวอื่นนึกออกไหมครับ เซเว่นอัพก็ดูเฉยๆอยู่ก็เฉยๆโอเคไม่มีไม่มีอะไรน่าสนใจนะเพราะตัวพวกนี้ก็ให้ระวังไว้แล้วกันจุดแนวรับต้านโอเคโชคดีในการลงทุนขอบคุณครับ